สหาย จากเหล่าผู้กล้านับพัน ในที่สุดก็เหลือแค่พวกเรา ที่จะมีสิทธิ์ครอบครองไข่มังกรอันเลอค่า ตอนนี้ มันอยู่เบื้องหน้าของเราแล้ว เพื่อไข่มังกร เพื่อไข่มังกร เพื่อไข่มังกร
เพื่อไข่มังกร
เพื่อไข่มังกร เพื่อไข่มังกร
ขอชุดล่าไข่บาร์บีคอนครับ
ใหม่เพียงชุดละ หกร้อยสี่สิบเก้า บาทได้อิ่มคุ้มฉลองสุดยิ่งใหญ่กับชุดล่าไข่บาร์บีคอน อร่อยเต็มคำกับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะ พร้อมรับของขวัญจากไข่บาร์บีคอนทันที ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชค ไม่มีกลับบ้านมือเปล่า สะสมให้ครบทุกแบบถึง สิบห้า มกราคมนี้ ที่บาร์บีคิวพลาซ่า